สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นี่นะครับ นี่เต่านะครับ ซีแมนเอามาไว้นี่คือผมย่านเพิ่นตายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ผมเห็นน้องชายผมต้ม <laughs> นะครับ ไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ คิดว่าแกสิมาขังไว้กินนะครับ ผมดีโตนนะครับ เต่าเป็นสัตว์ที่ยากแล้วนะครับ ที่จะ อันนี้เห็นใหญ่ตัวใหญ่นะครับ มีแต่ตัวน้อยนะครับ อีโตนเพิ่นนะครับ ก็เลยสิเอาเพิ่นไปปล่อยนะครับ สิลอยไปปล่อยนะครับ นี่แหละพี่น้อง เอาไปปล่อยก่อนบัดนี้ นี่นะครับพี่น้อง ได้มาละ เดี๋ยวผมพาไปปล่อยเต่านะ ดีโตนนะครับ ดีโตน <coughs> สิปล่อยให้น้องสายกิน บอก <coughs> ก็ตามอันนั้นแกเนาะนะครับ ความมักของไผของมันคือว่าล่ะ เฮาสิโทษสินั่งกันบ่ได้นะครับ พอเฮาเห็นจังซี่เฮาลอยไปปล่อยเลยนะครับ แล้วแต่สิว่าจังได๋นะ ไถ่ชีวิตเพิ่นไว้นะครับ เต่าเป็นสัตว์ที่บ่ค่อยหลายจังสมัยโบราณโบราณที่เขาเจ้ากินกันนะครับ แต่กี้เพิ่นกินกันเพราะว่ามันหลาย ผมก็สิปล่อยไว้ในป่านี่แหละ ให้เพิ่นไปทางหนองน้ำนะครับ นี่แหละ ย่างเข้ามาทางนี้ดีกว่า นี่นะครับ ให้เพิ่นได้ไปหาอยู่หากินแถวนี้ โอ้ คือจังหกแท้เนาะ น้องเอ้ย ตาเสียวๆ คือกันเด้ หกหลายก็เด้ เดี๋ยวย่างไปหนองน้ำนี่แหละนะครับพี่น้อง ต้องเอาเพิ่นไปส่งหนองน้ำ คันส่งเพิ่นบ่ฮอดหนองน้ำ ย่านเพิ่นบ่อยู่นะครับ เพิ่นก็สิย่างหนีไปหาหม่องใดที่คิดว่าสิมีหนองน้ำนะครับ เฮาก็ต้องนำส่งเพิ่นนะครับ นี่ละ พอออกจากหนองน้ำหนองนี้แล้วเพิ่นก็อาจสิไปทางอื่นเองของเพิ่นดอก นี่นะครับ ช่วงน้ำท่วมแถวนี้ท่วมเบิดนะครับพี่น้อง เต็มพื้นที่เลย นี่นะครับ ได้เพิ่นมาแล้ว โอ้ มีฮอดปลาฮอดหยังอยู่นี่อยู่ อยู่นี่เด้อ บัดนี้เด้อ มาพ่อ เจ้ารอดตายแล้ว ไป ลงไปเด้อ ไป เอาขังไว้หั่น คิดว่าเจ้าต้องถืกต้มแท้ๆ ไป ไปเร็ว นี่นะครับ เอาเพิ่นมาปล่อย รอเบิ่งพี่น้อง ออกมาแล้ว เอาหัวออกมาแล้ว เดี๋ยวให้เพิ่นได้ไปนะ เดี๋ยวผมพารอเบิ่ง ตัวนี้เพิ่นเอาหัวออกมาแล้ว แต่อีกตัวหนึ่งกำลังตกใจอยู่ เพิ่นสิไปง่ายบ่ ไป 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 ไปแล้ว กำลังสิเดินแล้วพี่น้อง ไปแล้ว นะครับ ไปละ กำลังสิมุดไปละ นี่แหละนะครับ ให้เพิ่นอยู่กับธรรมชาตินะครับ ให้เพิ่นได้หาอยู่หากินนี่แหละ ตามหนองตามห้วยนะครับ เพิ่นกินปูกินปลากินแมงให้เพิ่นกินอยู่นี่ หันไปละ หันหมุนไปละ หันตัวนี้กำลังเอาหัวออกมาแล้วพี่น้อง เห็นตัวนึงหมุนไปก็สิไปคือกันละ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมพามาปล่อยเต่านะครับ นี่แหละไถ่ชีวิตเพิ่น หรือตนเพิ่นนะครับ ให้เพิ่นได้ไปออกแม่แพร่ลูกนะครับ ดีกว่าต้องมาตาย สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ไปละ